โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนตัดคลิปตามคอนเทนต์นี้กันนะครับ
Girl, you don't know what you do to me. Turn me on. Girl, you're really turning me on.
โดยการที่ผมจะใช้โปรแกรมนี้เลยครับ โปรแกรม CapCut นี่เลยนะครับ โอเค ให้เราไปโหลดเสียงหรือว่าคลิปเสียง หรือว่าวิดีโอตามคอนเทนต์นั้นตาม TikTok ก่อนก็ได้นะครับ โดยการที่เราจะไปที่ TikTok นะครับ
You don't know what you do to me.
นี่นะครับคือเพลงที่ผมต้องการ แล้วก็คลิปวิดีโอที่ผมต้องการทำคอนเทนต์นี้นะครับ นี่ผมก็กดมาที่แชร์ แล้วก็บันทึกวิดีโอเลยครับ กดมาเป็นคลิปเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าแยกเสียงได้ยังไงนะครับ โอเค พอเข้ามาที่ CapCut แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่โปรเจกต์ใหม่ได้เลยครับ ผมขออนุญาตปิดไว้นะครับ เพราะว่าคลิปผมมันเยอะมากเลย <laughs> แล้วจากนั้นนะครับ ให้หาคลิปที่เราเต้นนะครับ ตามที่คอนเทนต์เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งไปเลือกคลิปเสียงที่เราเอามานะครับ เพราะว่าผมจะสอนแยกเสียงอีกทีนึงนะครับ โอเค ผมได้คลิปแล้วนะครับ จากนั้นก็กดที่มุมขวาล่างนะครับ คือกดเพิ่มนะครับ โอเค เราก็จะได้คลิปมาแบบนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นครับ ก็สังเกตได้ว่าคลิปที่ผมเต้นนะครับ มันไม่มีเสียงเลยใช่ไหมครับ นี่ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเสียงของเพลงนะครับ ผมก็จะกดที่คลิปวิดีโอนะครับ นี่ครับ กดที่คลิปวิดีโอ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างที่เป็นแถบยาวๆนี่นะครับ กดมาที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าระบบเสียงนะครับ ผมจะปิดไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เสียงดังๆนะครับ ก็กดเลื่อนหาได้นะครับ ว่าจะเอาดังระดับไหนนะครับ แต่ผมจะเอาเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะปิดเสียงนะครับ ทั้งสองคลิปเลย จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการเอาเสียงเพลงที่ผมโหลดมานะครับ จาก TikTok นะครับ ผมก็จะทำการเพิ่มเสียงด้วยการกดเพิ่มการสร้างเสียงนะครับ นี่นะครับ ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ จากนั้นก็มาที่แยกออกเสียงแล้วนะครับ แยกออกแล้วนะครับ จากนั้นก็หาคลิปที่วิดีโอที่เราโหลดมาเป็นเสียงไฟล์คลิปเสียงนะครับ นี่ผมได้แล้ว ผมอยาก mark ไว้ว่าตรงไหนที่ผมควรกระเด้านะครับ คือกดไปที่เสียงนะครับ แล้วก็กดไปที่ธงนะครับ จากนั้นก็กดเพิ่ม beat นะครับ เป็นการ mark จุดของเสียงไว้นะครับ ผมอยากให้คลิปเสียงกับคลิปวิดีโอมันตรงกันนะครับ ตามที่ผม mark จุดไปนะครับ ผมก็จะกดไปที่คลิปนะครับ จากนั้นก็กดไปที่แยกฉากนะครับ จากนั้นผมก็ลบทางซ้ายออกไปเลยนะครับ กดที่คลิปทางซ้ายแล้วก็กดถังขยะเลยนะครับ จากนั้นคลิปมันก็จะสั้นลงทางซ้ายนะครับ จากนั้นจะเห็นได้ว่าคลิปมันก็ยังไม่ตรงนะครับ ผมก็เลยคิดว่ากดไปที่คลิปนะครับ แล้วก็กดเลื่อนจากซ้ายนะครับ ออกไปนะครับ เพื่อขยายนะครับ เพราะว่าเพลงของผมมันนำนะครับ ปรับขยายและปรับลดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาข้างหน้าให้มันตรงจนกว่าจะตรงจากที่ผมกระเด้ากับตรงที่ผม mark จุดไว้นะครับ ผมต้องการที่จะทำแบบนั้นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะเลื่อนคลิปจากทางขวาให้มันลดลงนะครับ นี่มันยาวเกินไปนะครับ ผมอยากได้หลายๆฉากไงแต่เพลงมันสั้นนี่ผมก็จะลดลงมา ปึ๊บประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้อยากได้ตรงที่ผมวิ่งมานะ ผมอยากได้ตรงตอนที่ผมเต้นเลยนะครับ กับเพื่อนเลยนะครับ ผมก็จะทำการตัดข้างหน้านะครับโดยการที่กดไปที่คลิปวิดีโอแล้วก็แบ่งฉากนะครับ แล้วก็กดลบไปเลยนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นโลโก้ของ CapCut นะครับ แล้วก็เอาออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่เสียงเพลงแล้วก็แบ่งฉากแล้วก็ออกทางขวาได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ CapCut เป็นแอปที่ตัดง่ายมากครับเราจะมาดูผลงานกันนะครับ
Girl, you don't know what you do to me. Turn me on. Girl, you're really turning me on.
อ่า จากนั้นนะครับเราได้คลิปที่เป็นคอนเทนต์แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะอัปโหลดเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอา frame rate เท่าไหร่ อัตราข้อมูลรหัสเท่าไหร่ แล้วก็ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ของผมจะเอาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ลูกศรเลย อัปโหลด โอเค กดเสร็จสิ้นใช่ไหมครับ จากนั้นทุกคนก็สามารถเอาคลิปวิดีโอเนี่ยไปลงแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ TikTok Facebook ไอ จี หรือว่า YouTube Shorts ก็ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Girl, you don't know what you do to me. Turn me on. Girl, you're really turning me on.